นี่ค่ะ อันนี้หนูใส่สเตย์อยู่นะ อันนี้หนูให้ดูนะ ถอดแล้วนะ สวัสดีค่ะ มีแต่ทรงเอหรือใช่ค่ะ หนูชอบใส่แต่ทรงเออะค่ะ หนูชอบทรงเออะค่ะ หนูจะเป็นทรงซอ หนูเป็นทรงซอค่ะพี่ค่ะ หยอกหยอก สวัสดีว่าเซอร์ที่เข้ามาใหม่พี่หาเห็นไหมหนูไม่เห็นสเตย์แล้วเนี่ย กระโปรงหนูมีแต่ทรงเอใช่ปะ ใช่ค่ะหมดเคของคนที่กดติดตามด้วยนะคะ หนูถอดจริงนะหนูจะโกหกทำไมแล้วเมื่อกี้หนูให้ดูแล้วนี่ ไหน มันดูไม่ได้ หนูว่ามีทรงพีททำไมคะ ลาเล่นพีทหนูก็มีหนูพูดไปงั้นแหละ นี่ไงหนูถอดจริงเนี่ยหนูให้ดู พอ สวัสดีค่ะสวัสดี user ที่เข้ามาใหม่ หมดเคสวัสดีค่ะพี่หมวด มีทรงพลังไหมครับ ไม่มี